มาแล้วครับ กระตั้มปลาใหญ่น้ำกกครับ รอลุ้นครับ เป็นปลายังครับ มีเอามีก็
มี
มีอะ
มีกะ
คู่ไฟนะไฟนะ
มาหันเตี้ย ไหนไหน
โอ้โหโอ้โห โอ้
ปากกังกับไหน
ปลาครับปลาอะไรครับ โอ้ ปลาไหนครับ
ปไหนครับ
ปลาไหนครับ จะยกเหรอ เดี๋ยวครับกำลังยกขึ้นมานะครับ ใช้กี่โลครับ
โอ้3 โลคนนี้
<laughs>
โอ้ตกนี่โทรศัพท์เปียกคนไหนลูกคนไหน
โอ้โหสุดยอดครับ ดูนะครับ ตำปลาใหญ่น้ำกกนะครับ โอ้
สี่ กระสอบมากะคำนี้
เข้า
ใส่กระสอบกะ มาแล้วครับ
ดูครับโชว์หน่อยครับ ตัดทุกอย่างเนี่ย
มากระสอบมา
เดี๋ยวก็คือ
เดี๋ยวพี่จะติ้นนะเดี๋ยวพี่จะตัดนะ
นะครับ
เลย
สุดยอดครับ ไปละ ลงน้ำครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เอาไม่เอากัน ไปแล้วครับ ทำงานต่อ24 ชั่วโมงเซเว่นอีเลฟเว่นเลย นี่นะครับวิธีการใส่
ขี้ข้าลงน้ำอ่ะ สูตรเนี่ย
ตอกแล้วเอา
ตอกนี่กะ
เอาหมดตอกไหมบ่
ตอกไม้อยู่ไหน
นี่เหรอ
มันพอแล้ว
นี่นะ
เออมันอยู่ข้างมันเหมือนกัน ตอกมันผ่าตอกนี่ก็ได้ก็ได้
เรารุ่นต่อไปหน่อย